สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
กลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องราวของ e-commerce นะคะยังมีให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ติดตามกันอย่างมากมายเลยนะคะเรื่องของการทำออนไลน์นะคุณผู้ชมคะหลายคนนะอาจจะมีความกังวลว่าเอ๊ะถ้าหากว่าเราอยากจะทำออนไลน์แล้วทำออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จนั้นมันจะต้องเริ่มต้นอย่างไรมีวิธีอย่างไรในการทำออนไลน์หลังจากที่เราออฟไลน์มานานแล้วนะคะช่วงนี้คุยกันในประเด็นนี้กันดีกว่าค่ะพี่ป้อมคะจะผันตัวเองมาทำออนไลน์แล้วล่ะควรที่จะเริ่มต้นยังไงจากตัวเองก่อนเลยไหม
อืมอืม ครับ
ว่าต้องมีการเปลี่ยนมุมมองก่อนเลยหรือเปล่า
บางส่วนครับต้องจริงๆเนี่ย e-commerce หรือการค้าขายบนโลกออนไลน์สิ่งสำคัญที่สุดคือตัวเองต้องมีความต้องการ เพราะถามว่าถ้าเกิดแค่แบบ จะทำแต่ไม่ได้โฟกัสไม่ได้ให้เวลากับมันจะไม่มีทางสำเร็จเลยนะครับฉะนั้นข้อแรกถ้าเกิดอยากเริ่มต้นทำออนไลน์หนึ่งกลับมาดูเรื่องสินค้าและบริการก่อนเรามีอะไรบ้าง
ค่ะ
นะฮะเรามีสินค้าอะไรนะครับ
ค่ะ
เรามีสินค้าอะไรขายเยอะหรือเปล่า เราสามารถเข้าถึงแหล่งสินค้าในราคาถูกได้หรือเปล่านะครับฉะนั้นการเลือกสินค้าน่าสนใจคือจงเลือกสินค้าที่เราชอบและเรารัก ชอบอะไร
ชอบเสื้อผ้าเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ย
เครื่องสำอางเสื้อผ้าเห็นไหม ก็ขายพวกนั้นแหละเพราะว่าอะไรว่าเราจะมีความสุขมากกับการที่เราได้อยู่กับสินค้านั้นได้เกือกกลัวกับสินค้าที่แบบที่เราทำอ่ะ
เหมือนที่เขาบอกว่าจุดเริ่มต้นของผู้ที่ทำธุรกิจต้องมองตัวเองก่อนว่าตัวเองชอบอะไรถ้าหากชอบเรื่องของความสวยความงามอยากทำธุรกิจสปาอยู่กับสปาแล้วมีความสุขก็ทำแบบนั้น
ถูกต้อง ใช่ ถูกต้องถูกต้องเลยแต่ ต้องดูด้วยว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยมันเหมือนชาวบ้านเยอะไปหรือเปล่า ถูกไหมถ้ามาปุ๊บเสื้อผ้ามาเป็นหมื่นเจ้า
ค่ะ เกลื่อนเลยอ่ะ
ถูกต้องกลับมาดูตอนว่าเราจะขายเรามีความแตกต่างกับชาวบ้านเขายังไง
ค่ะ
differentiation ความแตกสำคัญมากถามว่าเขาขายเสื้อผ้าเยอะแยะเลยเราบอกกันเราขายเสื้อผ้าที่มีความแตกต่างอย่างอื่นไหมเช่นเสื้อผ้าเราเป็นมีเนื้อผ้าพิเศษนะครับเสื้อผ้าเราเป็นเสื้อผ้าเฉพาะกลุ่มไปเลยเสื้อผ้าคนท้องไปเลยเสื้อผ้าคนอ้วนแบบโอ้โหหาเสื้อผ้าใส่ไม่ได้ไง
อ๋อ ค่ะ
คือเราเจาะไปประเภทนั้นแต่ต้องมีความแตกต่าง นะครับพอเรามีสินค้ามีความแตกต่างแล้วนะครับต้องกลับมาดูที่บอกความแตกต่างมีหลายอย่างนะคือหนึ่งคือ product แตกต่าง
แตกต่าง
สองอาจจะเป็นเรื่องราคาที่แตกต่างของเหมือนกันแต่ราคาเราแตกต่างคือถูกกว่า
ค่ะ
ของเหมือนกันแต่บริการบางอย่างเราดีกว่าซื้อปุ๊บเรามีคนไปส่งถึงบ้าน
อืม
ฉะนั้นมันมีความแตกต่างได้หลายมุมมองในการที่เราจะทำนะครับอันที่สองเมื่อเห็นสินค้าแล้วกลับมาดูเรื่องการสร้างช่องทางการสร้างเว็บไซต์ เดี๋ยวนี้เว็บก็ไม่ยากนะครับการมีเว็บไซต์ช่องทางใช้คำว่ามีเว็บมีโซเชียลมีเดียนะครับก็หรืออาจจะไปประกาศซื้อประกาศขายตามเว็บต่างๆก็ต้องกลับไปดูว่าเราจะมียังไงเดี๋ยวนี้การสร้างเว็บง่ายมากมีทั้งเว็บไซต์ฟรีเว็บไซต์สำเร็จรูปง่ายมากเลยก็สามารถไปใช้บริการได้หรือจะเข้ามาเปิดขายในโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
แต่อย่างที่บอกคือโซเชียลมีเดียก็ไม่ได้เหมาะกับสินค้าทุกอย่างนะ
แบบ คือเป็นเว็บของคนอื่นหรือว่ายังไงคะ ที่บอกว่าเข้ามาค่ะ
เว็บสำเร็จรูปใช่ไหมก็คือเป็นบริการที่เราสามารถกดออนไลน์เข้าไปแล้วก็สมัครได้เลยเขาจะให้เว็บไซต์ฟรีมาเลย
อือหือ
แล้วเราก็สามารถใช้เว็บไซต์นั้นฟรีไปได้เลยก็เอาสินค้าเข้าไปใส่เอาข้อมูลเข้าไปใส่กดปุ๊บปุ๊บก็เป็นหน้าเว็บตัวเองได้เลย
คือหมายความว่าโน้ตจะได้ w w w
ใช่อันนี้อาจจะต้องมาซื้อชื่อ
com
domain name ซื้อชื่อเว็บเรา
อือหือ
ซึ่งราคาต่อปีก็ไม่กี่ร้อยบาท อย่างเช่นบอกว่าอยากได้บริการ pawut.com ก็ไปซื้อมาชื่อนี้
อืม
ก็จะมีดูว่าชื่อนี้ว่างหรือยังถ้าเกิดยังว่างอยู่เราสามารถซื้อมาแล้วก็มาแปะไว้กับหน้าร้านค้าเราได้
อ๋อ
นะนั่นคือมีช่องทางมีเว็บมีโซเชียลมีเดีย
ค่ะ อือหือ
หลายคนบอกว่าเอ๊ะจะไปอยู่โซเชียลมีเดียดีไหม คำแนะนำผมคือควรมีทั้งสองอย่างมีเว็บด้วย
ค่ะ
มีโซเชียลมีเดียด้วยเอาสองอย่างผสมผสานเข้าด้วยกัน
อุ๊ยมันจะไม่หนักไปสำหรับผู้ประกอบการ SME หน้าใหม่เหรอคะ
ไม่หนัก ไม่หนักไม่หนักค่อยๆเริ่มค่อยๆเริ่มค่อยๆทำครับ
อือหือ
ค่อยๆให้เวลามันแล้วก็อยู่มันไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
เมื่อมีช่องทางแล้วนะครับกลับมาดูพอมีช่องทางคือการใส่ข้อมูลสินค้าอย่างที่บอกคือข้อมูลสินค้าต้องใหม่สดเสมอและข้อมูลต้องครบถ้วนไม่ใช่แบบสักแต่ง่ายอ่ะเอาสินค้าแปะรูปนึงแล้วใส่ราคา2บรรทัดไม่มีทางขายได้ต้องให้เวลากับมันถ่ายรูปสวยๆมีข้อมูลแน่นๆอ่านแล้วอยากซื้อทันทีเลย
อืม อ่า ค่ะเอาแล้ว
อันนี้ต้องเขียนยาวหน่อย
ถ้าหากว่าเราไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของการถ่ายภาพให้แบบสวยๆคืออย่างยอมรับแก้วอะที่เมื่อกี้พี่ป้อมยกตัวอย่าง
อืม อืมอืม อืม
ไอ้เป็นเรานะเราก็จะถ่ายปั้งเข้าไปเลย
อืมอืม
อย่างเนี้ยเราไม่ได้มีการแบบหมุนให้มันมีมิติมีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราคิดคำในเรื่องของการแบบ
อืม อืม
คำสละสลวยให้ลูกค้าหรือว่าดึงดูดลูกค้าให้มาสนใจแล้วอย่างนี้ทำยังไงอะคะมืดแปดด้านเลยนะพี่ป้อม
อืม ครับ อย่างแรกมีเงินไหมมีเงินก็จ้างเขาทำเหรอจบ แต่ถ้าเกิดไม่มี
อือฮะ
ศึกษาคู่แข่งครับ ศึกษาคู่แข่งว่าเขาขายอาจจะเป็นคู่แข่งทางตรงหรือคู่แข่งทางอ้อมก็ได้
ค่ะ อืม
หรือใครก็ตามที่ขายของในโลกออนไลน์เราชอบเว็บไซต์เขาโอ้เขาถ่ายแบบนี้แล้วก็เอามาเรียนรู้พัฒนาตัวเองถ่ายแบบนี้ไม่ดีกว่านี่เขาเขียนแบบนี้เว้ยเขียนปุ๊บไม่เราสนใจวะเราก็เอาแบบนั้นมาประยุกต์ใช้กับเรา
อืม คือหมายความว่าผู้ประกอบการสามารถเรียนรู้ได้
เรียนรู้ ได้เดี๋ยวนี้ความรู้โดยเฉพาะในยุคนี้ออนไลน์เต็มไปหมดเลยกด 2ทีเนี่ยมาละเรียนรู้ละ
ค่ะ
YouTube เต็มไปหมดเลยสามารถเรียนรู้ได้ ถูกไหมฮะ
อ๋ออือหือ
ฉันพอมีเว็บหนึ่งคือหาสินค้าได้แล้วนะครับมีช่องทางแล้ว
ค่ะ มีช่องทาง
สินค้าเขียนอธิบายได้ดีแล้วนะครับเว็บไซต์คุณพร้อมแล้วอันที่3อันที่4กลับมาดูเรื่องการตลาด
อือหือ การตลาด
อันเนี้ยสำคัญมากเลยเพราะทุกอย่างพร้อมถ้าเกิดเว็บไซต์คุณพร้อมไม่มีคนเข้ามาก็ขายไม่ได้หรอก
อือหือ ค่ะ
ฉันก็จุดเด่นการตลาดตอนนี้คือเราสามารถอย่างที่บอกคือเสกลูกค้ามาเมื่อไหร่ก็ได้
อือหือ
ด้วยเทคโนโลยีการตลาดปัจจุบัน และการตลาดปัจจุบันมันแม่นยำมากเลยเช่น ผมขายอะไรอะขายเสื้อผ้าคนท้อง
ค่ะ
ผมสามารถลงโฆษณาให้กับเฉพาะคนที่เป็นหรือเสื้อผ้าของเด็กๆสามารถลงโฆษณาให้เฉพาะคนที่เป็นแม่
อือหือ
คนที่เป็นผู้หญิงอายุ30ปีขึ้นไปอยู่ประเทศไทยหรืออยากจะขายเฉพาะเชียงใหม่ โฆษณาออนไลน์ปัจจุบันสามารถเลือกกลุ่มเป้าหมายได้แม่นยำมาก
ทำไมถึงเขาสามารถเลือกกลุ่มเป้าหมายได้แม่นยำขนาดนั้น
เพราะยกตัวอย่างเช่นลงโฆษณากับ Facebook
อือหือ
ลงโฆษณากับ Facebook บอกอายุใน Facebook นึกบอกอายุใน Facebook ว่า
บอก
บอกวันเกิดใช่ไหม
เออบอก
บอกใช่ไหมอยู่ประเทศไหนใช่ไหม
ใช
จบการศึกษาที่ไหนบางคนบอก
่ บอก
in relationship
เออ
มันกำลังมีความสัมพันธ์อยู่บางคนบอกกูแต่งงานแล้วใช่ไหม
เออฮะ อะไรอย่างนั้นบอกเออใช่
บางคนบอกลงปุ๊บกูมีลูกแล้ว
เออฮะ
ฉันข้อมูลเอา Facebook เอาข้อมูลเหล่านี้แหละครับกลับมาทำการตลาดกับเราอีกที ถูกปะ
อ๋อ
ฉะนั้นอยากลงโฆษณาคนอายุ 30 ปีขึ้นไปมีลูกแล้วนะครับ
อืม
Facebook กลับไปดูเฮ้ยตอนนี้ใน Facebook มีใครบ้างที่เป็นอายุ 30 มีลูกแล้วอยู่กรุงเทพ
อือฮึ
โฆษณาก็ไปขึ้นตามกลุ่มเป้าหมายได้
อืม
โฆษณามันก็แม่นยำมากขึ้นเพราะโฆษณามันก็ลงกับเฉพาะคนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเรา
งั้นแสดงว่าผู้บริโภคก็จะต้องยอมที่จะเปิดให้โฆษณาเข้ามาด้วยถูกต้องไหมคะหรือว่ายังไงเปิด
แล้วเปิดปะล่ะ เห็นไหมก็มันจะใช้ Facebook ก็ที่บอกว่าต้องดูโฆษณาหน่อยนะครับถูกป่ะก็ใช้ฟรีอ่ะใช้ของเขาฟรีอ่ะใช่ไหม
อือฮะ อืมก็ต้องยอมรับเขาหน่อยละ
ถูกต้องฉะนั้นตอนนี้ยุคนี้เป็นยุคที่เราต้องเอาข้อมูลเราเนี่ยให้ไปให้ผู้บริการ
ค่ะ อือฮึ
แต่ที่สำคัญคือผู้บริการส่วนใหญ่เป็นผู้บริการต่างประเทศทั้งนั้นเลย LINE เห็นไหม
อือฮึ
LINE ของจะเป็นเกาหลีหรือจีนก็แต่ Facebook ใช่ไหมอะไรอะ Instagram พวกนี้อยู่ต่างประเทศหมดเลยนะครับ เราก็สามารถเอาข้อมูลเหล่านี้นะครับมาทำการตลาดได้การตลาดนะข้อ4นะข้อ5ครับเมื่อมีการซื้อปุ๊บเราก็ต้องมาดูเรื่องบริการการส่งสินค้าการบริหารการจัดการต่างๆนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายสำคัญมาก
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ลงมือทำวางแผนสุดทุกอย่าง5ข้อแล้วเนี่ย
แต่ถ้าคุณ
ส่วนใหญ่ข้อสุดท้ายไม่ทำกัน
แต่ถ้าคุณไม่ลงมือทำทุกอย่างมันก็ไม่ได้สำเร็จ
ถูกต้อง ถูกต้อง อันนี้คือข้อสุดท้ายที่ผู้ประกอบการหลายๆคนพอมาฟังปุ๊บอยากทำนะแต่สุดท้ายไม่ได้ทำเพราะว่าไม่ลงมือทำสักที
อืม เหตุผลเขาได้บอกไหมคะ
เพราะว่า คือรู้ว่าดีไม่มีเวลาบ้างไม่เข้าใจจริงๆบ้างกลัวแล้วทำแล้วทำไม่เป็นทำไม่เป็นสำคัญ
อือฮึ
ฉะนั้นถ้าเกิดทำไม่เป็นตรงนี้ผมก็จะมีเหมือนกันคือที่ตลาด .com เนี่ยเรามีหลักสูตรสอนอยากจะมาเรียนได้ฟรีเลยเรื่องการทำ
ค่ะ
e-commerce
อือฮึ
นะครับถ้าเกิดดูสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับเข้ามาที่เบอร์
ค่ะ
02 นะครับอันนี้ฝากโปรโมทหน่อยแล้วกันของฟรี
อ่าได้เลยค่ะ
515 นะครับ 2333 นะครับ
ค่ะ
025152333 แล้วก็หรือเข้ามาที่ www นะครับตลาด .net
อือฮึ
tarad แล้วก็ .net
อือฮึ
net เข้ามาได้เลยแล้วก็บอกว่าต้องการเรียน e-commerce ฟรีค่ะก็เข้ามานั่งเรียนได้เลยครับ
ค่ะนะคะย้ำคุณผู้ชมค่ะฟรีนะคะ
ฟรีเลยครับอันนี้เข้ามาเรียนได้เลย
มานี่ต้องเรียนกันทั้งวันเลยไหมหรือว่า
เรียนครึ่งวันครับเราอยากให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าตอนนี้เป็นไงด้วยเราจะสอนมีวิธีเครื่องมือต่างๆที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้ฟรี
อืม อือฮึค่ะ
นะครับในหลักสูตรนี้ด้วยเหมือนกัน
ถ้าผู้ประกอบการที่บอกว่าฉันอายุค่อนข้างจะมากอะ
โอ้ไม่ต้องห่วงเลยหลักสูตรที่เราสอนมามีคุณป้า60 70คุณลุงเลยมาเต็มหมดเลย บางคนจูงลูกแบบ6 ขวบมา แล้วแม่ก็นั่งแบบงงๆแล้วลูกก็ทำให้แม่พอถึงเวลาฟังอ๋อโอเคเข้าใจหลักการแต่พอถึงช่วงเวลาสร้างเว็บไซต์ให้ลูก5
ฮะ ค่ะ
ขวบทำให้ ได้เลยทำงาน
อ๋อ
tag team บางคนจ้างลูกมาเลยลูกมาเรียนกันมาทำกันเดี๋ยวถ้าเกิดแม่มีสินค้าถ้าเกิดลูกขายได้ลูกเอาไปเลย 10% 100 ลูกเอาไปเลย10
อืม
บาทโอ้โห
คือมีการชักจูงว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ลูกก็สู้ตายสิจากเดิมมาลูกทำงานไม่ยอมทำก็เขาไม่มี
อือฮะ
benefit ไม่มีอะไรให้เขาอะแต่บอกชัดเจนว่าถ้าเกิดลูกขายได้นะเอาไปเลย
อืม
10%
ค่ะ
ต้องจ้างลูกแบบนี้แหละ
อืมคือมันก็สามารถที่จะทำให้คนในครอบครัวของเราเนี่ยมีรายได้ที่เหมือนกับเราด้วยเหมือนกัน
ถูกต้อง ฉะนั้นใช่ครับฉะนั้นหมดที่บอกไป5ขั้นตอน6ขั้นตอนเนี่ยมันเป็นวิธีการทำ e-commerce ไม่ยากนะฮะ
อือฮึ
ทวนที1คือต้องมีสินค้านะครับ2ต้องมีช่องทาง
ค่ะ อือฮึ
นะครับ3คือเว็บไซต์ของคุณข้อมูลของคุณต้องครบถ้วน 4การตลาดคุณต้องทำ
อือฮึ
นะครับข้อ 5 ก็ต้องมีการบริการหลังการขายการ support ลูกค้า
ค่ะ
แล้วสุดท้ายลงมือทำ
คุณต้องลงมือทำ
สำคัญมากๆเลยทีเดียวใช่ครับ
นะคะมีผู้ประกอบการที่เสียโอกาสในข้อสุดท้ายไหม
เยอะมาก
ข้อที่ 6อ่ะ
ผมเดินสายสอนคือผมสอนทั่วประเทศมาหลายปีแล้ว ไปสอนเชียงใหม่ไปสอนที่กรุงเทพเนี่ย บางทีเจอคนหน้าเดิมๆอ่ะ สอนที่เจออีกแล้วมาอีกทีปีเจออีกแล้วบอกทำไมพี่ลงมือทำยังอ่ะบอกยังเลย มาฟังทีไรก็แบบแหมมาฟังทีไรทุกทีมีไฟอ่ะ
อือฮึ
แต่พอก้าวออกจากห้องปุ๊บลืมแล้วออกไปกินข้าวออกไปเดินนู่นไปนี่ไม่ทำสักที
เขาเป็นผู้ประกอบการหรือว่าเขาอยากที่จะผันตัวเองมาเป็นผู้ประกอบการคะบุคคลเหล่านั้น
เขาเป็นผู้ประกอบการ แต่เขาไม่มีเวลาพอออกไปปุ๊บปัญหาผู้ประกอบการคือโหยอยากทำมากเลยอ่ะแต่พออีกวันหนึ่งกลับเข้าไปในธุรกิจก็จะเจอนู่นเจอนี่เจอนั่นก็ไม่มีเวลาทำก็กลายเป็นืว่าก็อยู่กับแบบธุรกิจแบบรูปแบบเดิมๆแต่ถามว่าผู้ประกอบการบางคนบอกเฮ้ยอยากทำมากเลยอ่ะ
อือฮึ อ ม ค่ะ
ให้เวลากับมันโฟกัสกับมันแล้วเขาจะมียอดขายเพิ่มมากขึ้นครับ
ถ้าหากว่าเราให้เวลากับมันโฟกัสกับมันแล้วธุรกิจเดิมของเรามันจะ drop ลงไปไหม
ผมว่าต้องแบ่งเวลาให้ดีนะครับแล้วถ้าเกิดรู้ว่าเราเป็นคนตัวสำคัญในธุรกิจหลักอาจจะหาคนอื่นเข้ามาช่วย นะครับแบ่งงานบางส่วนธุรกิจหลักให้คนอื่นช่วยหรือตัวเองหาคนอื่นที่มีความเชี่ยวชาญมาช่วยได้ด้วยเช่นเดียวกัน
อือฮึ
นะครับในเชิงการทำธุรกิจออนไลน์อย่างที่บอกลูกหลานเนี่ยตัวเองไม่รู้เรื่องออนไลน์ก็เอาลูกเอาหลานเอาคนรู้จักเอาพนักงานที่เก่งๆในองค์กรมาโฟกัสตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
อืม ค่ะ ค่ะและพี่ป้อมคะธุรกิจออนไลน์ที่ตอนนี้กำลังมาแรงเป็นธุรกิจประเภทไหน
ส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มผู้หญิง สินค้าที่เกี่ยวกับผู้หญิง
ย้ำว่ายังไงก็ยังเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงเนี่ย
ทำไมอ่ะคุณผู้ชายไม่ชอบซื้อของออนไลน์หรอ
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าต่อมความอยากมันบานง่าย <laughs> ใช่ไหม
หมายความว่าคือ
ต่อมวู่วามอะต่อมวู่วาม
อ่าฮะ
เห็นปุ๊บอยากได้เลยนะครับ
แปลว่าคุณผู้หญิงไม่ค่อยมีสติเหรอ
ใช่ไหม ใช่สติสัมปชัญญะ
ดูอะไรปั๊บแล้วแบบพุบเลยอย่างนี้
สติสัมปชัญญะกับคำว่าเซลล์กับลดราคาเนี่ยจะต่ำมากเมื่อเจอคำเหล่านี้ถูกป่ะ
ถูกถูก
หนึ่งแถมหนึ่งปุ๊บอะไรก็ไม่รู้เดินเข้าไปก่อนละ
โปรโมชั่นมานี่ตอบรับทันที
ใช่ไหม ใช่ไหมจากนั้นก็จะเริ่มหาเหตุผลบอกตัวเองว่าทำไมกูต้องซื้อชิ้นนี้ด้วยวะซึ่งจริงๆไม่มีความอยากได้หรอกแต่มันก็จะมีเหตุผลบางอย่างที่ต้องสร้างขึ้นมาเพื่อหยิบชิ้นนั้นขึ้นมา
อ่าฮะ หรือไม่บางทีอ่ะซื้อไปถามตรงๆอ่ะไม่ได้ใช้หรอก
ไม่ได้ใช้หรอกก็ไปกองอยู่แต่มีความสุข
ถูกที่ได้ซื้อ
ฟีโรโมนหลั่งออกมาเมียผมก็เหมือนกันไปถึงปุ๊บ
อ่าฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวภรรยาภรรยาเออ
เอาภรรยา ไปยืนอยู่หน้าปุ๊บพยายามหาเหตุผลว่าทำไมกูต้องซื้อชิ้นนี้ให้ได้อะเพราะมันลดหนึ่งแถมหนึ่งไงซึ่งจริงๆมันไม่จำเป็นเลยอะ
อ่าฮะ อือหือ ค่ะ
เช่นเดียวกันในโลกออนไลน์ก็มีคนมีแคมเปญลักษณะนี้เกิดขึ้นฉะนั้นพฤติกรรมผู้หญิงซื้อของในโลกออนไลน์จะต่างกับผู้ชายโดยสิ้นเชิง
อืม
ผู้หญิงซื้อราคาไม่แพง
อืม
400-500 บาท400-500 บาทเครื่องสำอาง600 บาทซื้อไม่แพงซื้อบ่อย ซื้อบ่อยมากอาทิตย์หนึ่งซื้อหลายที
ค่ะ
นะฮะแต่ซื้อไม่แพง
อือหือ
ผู้ชายซื้อไม่บ่อย
ค่ะ
แต่โดนทีตู้ม 5,000 ตู้มหมื่นกว่าบาทอะไรเงี้ยอุปกรณ์นั่นอุปกรณ์นี่ผู้ชายฉะนั้นื
อ ม
พฤติกรรมผู้หญิงกับผู้ชายในโลกออนไลน์ก็ต่างกัน
ค่ะ
เด็กผู้ใหญ่คนแก่ก็ต่างกัน
อือหือ
เด็กๆซื้อของถูกๆนะผู้ใหญ่ซื้อที 5,000 กว่าบาทเพราะผู้ใหญ่มีเงินแล้วไง
ผู้ใหญ่ในที่นี้หมายความว่า
50 60 70มีเงินเก็บเงินไม่ได้ใช้
วัยเกษียณน่ะเหรอคะ
ใช่พอตอนอยากได้มานานแล้วอ่ะโอ้พอเจอออนไลน์ปุ๊บกดปุ๊บซื้อทันทีเลย
สังคมผู้สูงอายุอะนะ
ใช่แล้วผู้ใหญ่หลอกง่ายด้วย <laughs> เรื่องเพราะว่าไม่ค่อยรู้เรื่อง เห็นแล้วอยากได้ก็กดปั้งไปเลยเสร็จปุ๊บก็มาคอยรู้เรื่องแป๊บเดียวขายได้แล้ว ฉะนั้นสินค้าบางอย่างจะเห็นไหมว่าไอ้พวกทีวีช้อปปิ้งอะไรทั้งหลายเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยพวกคุณตาคุณยายอยู่บ้านเนี่ยตัวซื้อตัวหลักเลยล่ะ
เออค่ะ เพราะว่าเขาดูตลอดแล้วเขาก็อย่างที่บอกเออเออ
เขาก็เชื่อ แต่พอเราไปดูปุ๊บเราบอก เราก็
มันใช่เหรอ
ใช่ไหมใช่ไหม
เออ
นั่นก็จะสอดคล้องกันว่าพฤติกรรมคนแต่ละกลุ่มในการซื้อสินค้าออนไลน์เด็กผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายอายุมากอายุน้อยก็จะมีพฤติกรรมที่แตกต่างออกไป
อือฮึค่ะ
คนในพื้นที่แต่ละพื้นที่ก็มีพฤติกรรมซื้อแตกต่างกันออกไปขายคนไทยขายฝรั่งแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
อือฮึ เอาแล้วถ้าเผื่อว่าเราเปรียบเทียบกันแบบเป็นภาคมีไหม
เป็นภาค
อืมแบบภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออกอะไรอย่างเงี้ย
แตกต่างกัน แตกต่างกันเพราะว่าภาคเหนือก็จะมีอัตราการซื้อสินค้าอีกแบบหนึ่งนะครับภาคใต้ซื้อสินค้าก็จะอีกแบบหนึ่ง
อือฮึ
จะมีความแตกต่างในเชิงของเรื่องเช่นเรื่องเสื้อผ้าเรื่องสไตล์ในการซื้อก็จะต่างกันออกไป
อ
แต่ถามว่าถ้าเกิดบางอันก็จะเป็นลักษณะเป็นเทรนด์ทั้งประเทศไปเลยมีเหมือนครีมบางตัวก็ซื้อกันทั้งประเทศก็มีเหมือนกัน
ืม อ่า
ฉะนั้นต้องกลับมาดูให้ดีว่า target market เราเป็นใคร
ค่ะ
เพราะเราอยู่ในยุคที่การตลาดมันสามารถเลือกกลุ่มเป้าหมายได้เลยจะเอาผู้หญิงจะเอาผู้ชายเอากี่ขวบจะอายุเท่าไหร่แต่งงานหรือยังอะไรเงี้ย
อื ม ค่ะ
เราเลือกได้หมดฉะนั้นพอลูกค้าแม่นยำมากขึ้นผลตอบรับจากการทำการตลาดก็แม่นยำมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน
อือฮึค่ะพี่ป้อมต้องย้อนกลับไปถามเกี่ยวกับเรื่องของตัวลูกค้าเมื่อสักครู่นี้พี่ป้อมบอกว่าผู้หญิงเนี่ยมาอันดับหนึ่งเลยแล้วมีลองลงมาไหมพอบอก
จริงๆกลุ่มเพศที่3เป็นกลุ่มหนึ่งที่ มีทางสมาคม e-Commerce ที่ผมเป็นนายกสมาคมอยู่เนี่ยเราทำการสำรวจร่วมกับทางภาครัฐ
อือฮึ
แล้วเราพบว่ากลุ่มเพศที่3เป็นกลุ่มที่มีอัตราการซื้อสูงมาก และเป็นกลุ่มที่ใช้โซเชียลมีเดียสูงมากด้วยเช่นเดียวกัน
อืม ขออนุญาตถามเพศที่สามนั่นก็คือคุณผู้ชายที่อยากเป็นผู้หญิงหรือว่าคุณผู้หญิงที่อยากเป็นผู้ชาย
แล้วก็กลุ่มผู้หญิง ทั้งคู่เรามองทั้งคู่เลยใช่ครับเพราะกลุ่มนี้เนี่ยเราเรียกก็เป็นกลุ่ม
อ๋อ
double income
อือฮึ
double income คือกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่1คือไม่มีลูก
อืม
ถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ
ฉะนั้นรายได้ที่มีเข้ามาปุ๊บเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเกิดคนเป็นผมมีลูกเนี่ยเงินผมส่วนหนึ่งก็ต้องไปให้ลูก
อือฮึ
ใช่ไหมฮะแต่กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูงมากกว่า
อืม
ฉะนั้นกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่มีการจับจ่ายซื้อของแล้วก็ต้องดูแลตัวเองอยู่ตลอดเวลามีการ research มาแล้วตรงนี้
หมาย หมายความว่ากำลังเป็นกลุ่มที่มาแรงแล้วก็น่าจับตามอง
ถูกต้องถูกต้องครับแล้วกลุ่มนี้ก็ spend เนี่ยคือใช้เงินเนี่ย
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้คือพอดูบนโลกออนไลน์ปุ๊บเนี่ยโลกออนไลน์เป็นสิ่งที่เขาใช้กันตลอดเวลา
ค่ะ
ฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้มีสินค้าบางตัวที่เจาะจงลงไปในกลุ่มเพศที่3
อื
โดยเฉพาะเลย
มน่าสนใจมาก
ใช่ครับ
พอมาเป็นเพศหญิงแล้วก็มีกลุ่มประเภทเพศที่สาม
ใช่ใช่ครับ
นะคะแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของช่วงวัยอะไรก็แล้วแต่ที่ตามๆมาเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการจะต้องสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการวิเคราะห์การวิจัยการ
ถูกต้อง
research ข้อมูลอย่างนี้อยู่สม่ำเสมอเหรอคะ
ถูกต้องครับต้องสังเกตต้องดูให้ดีว่าตอนนี้เทรนด์เป็นยังไงกลุ่มเป้าหมายคือต้องกลับมาดูตัวเองก่อนว่าสินค้าที่เรามีอยู่ปัจจุบันเนี่ยใครคือกลุ่มเป้าหมายจริงๆกันแน่
อืม
อย่าพยายามหว่านแหบอกมีครีมอยู่ตัวหนึ่งใครใช้ได้บ้างใช้ได้หมดเลยเด็กยันแก่พอด้วยความที่
อือฮึ ปั้ง
target มันกว้างกลุ่มเป้าหมายมันกว้างมากเกินไปการตลาดเราก็จะกว้างมากเกินไป
อือฮึ
ถูกไหมการตลาดบอกว่าไปทำจะพูดให้เด็กฟังจะพูดให้ผู้ใหญ่ฟังก็สื่อสารคนละแบบแล้ว
ค่ะ
เด็กก็ต้องกระชับมีศัพท์วัยรุ่นอะไรใช่ไหมผู้ใหญ่ก็ต้องง่ายๆน่าเชื่อถือพูดกับผู้ใหญ่มันฉะนั้น
อืม
Target ให้ชัดดีกว่า พอชัดปุ๊บเนี่ยสื่อโฆษณาออนไลน์มันพร้อมให้เราทำอยู่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้มันวัดได้ด้วยว่าลงโฆษณาไปแล้ว 500 บาท มีคนคลิกกี่คน มีคนซื้อสินค้าเรากี่คน วัดได้แม่นยำขนาดนั้นเลยตอนนี้
น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการลงโฆษณานะคะ
ถูกต้องครับ
เราจะรู้ได้อย่างไรว่าลงโฆษณาไปแล้วเนี่ยมันเรียกว่ามันตรงตามความต้องการของผู้ประกอบการหรือเปล่า
ครับ
พอมันไม่ตรงตามความต้องการของผู้ประกอบการแล้วมันจะต้องทำยังไงเปลี่ยนโฆษณาไปเลยไม่รู้ว่ายังไง
อืม
งั้นเดี๋ยวช่วงหน้าขออนุญาตถามคำถามนี้กับพี่ป้อมนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ
ครับ ได้เลยครับ แต่ถามว่าทำปุ๊บเนี่ยไม่มีใครหรอกทำปุ๊บโอ้โหยอดขายถล่มทลายไม่ใช่มันต้องค่อยๆไป ค่อยๆปรับกลยุทธ์จุดเด่นของธุรกิจออนไลน์คือมันปรับได้ทุกๆวันปรับทุกๆชั่วโมง
ค่ะ
เช่นทำเว็บไปแล้วนะครับขึ้นข้อมูลไปปุ๊บเฮ้ยไม่ work เว้ย
อ๋อเปลี่ยน
ค่อยๆปรับอีกชั่วโมงปรับเลยปรับข้อมูลเขียนข้อความใหม่เปลี่ยนรูปภาพปรับได้เลย
อือฮะ
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ